ตัวร้ายที่ไม่อยากเป็นราชาปีศาจ อี พี ห้า พบกับฮีโร่คนแรก มิตร หรือศัตรู หลังการประจันหน้ากันเอเรสและฮีโร่ยังไม่ไว้ใจกัน เจ้าพูดว่าข้าคล้ายใครบางคนใคร
อาจารย์ของข้าในอดีต เขาก็อยากเปลี่ยนโชคชะตาเช่นกัน
ชายผู้เคยฝึกเหล่าฮีโร่ด้วยความเชื่อว่าพลังไม่ควรมีไว้เพื่อล้างแค้น ข้าเคยสาบานจะไม่ฆ่าโดยไร้เหตุผล เจ้าคือฮีโร่คนแรกที่ข้าเคยเขียนให้ตาย
ว่าไงนะ
แต่ขณะนั้นเองพลังบางอย่างก็สั่นไหวในอากาศ นั่นมัน
เจ้ายังจำข้าไม่ได้สินะ เอเรส
สิ่งมีชีวิตจากอดีตผู้เคยทำพันธะกับราชาปีศาจตนเก่า ตัวประกอบที่ฉันลืมเขียนตอนจบให้
เจ้าไม่มีพลังเพียงพอข้าจะสู้ให้
ไม่ข้าเลือกทางของข้า ข้าจะต่อสู้ด้วยความเชื่อ ทั้งสองใช้คาถาร่วมโดยไม่ได้ตั้งใจ สะท้อนพลังแห่งการผสานของอดีตและอนาคต บางครั้งความสงบไม่ได้มาจากชัยชนะ แต่จากการที่ไม่มีใครต้องตาย
ข้ารู้สึกสงบขอบคุณ
ชัยชนะที่ได้มาไม่ใช่ด้วยพลัง แต่ด้วยการเปิดใจ
เจ้าช่วยข้าไว้ หรือข้าช่วยเจ้า บางทีเรากำลังช่วยกันเปลี่ยนโชคชะตา ไปด้วยกันเถอะเพื่อสร้างสิ่งใหม่
สายสัมพันธ์ใหม่ระหว่างตัวร้ายและฮีโร่เริ่มต้นขึ้นแล้ว พวกเขารวมพลังกันแล้ว หรือเช่นนั้นถึงเวลาที่เมืองต้องห้ามจะเปิดอีกครั้ง
เอเรสเจ้าจะยังจำฉันได้หรือไม่
มีคนกำลังเฝ้าดูเส้นทางของเอเรสอย่างเงียบงัน มีบางอย่างกำลังเรียกข้าไปยังเมืองต้องห้าม แม้หัวใจยังไม่แน่ใจ แต่สายตาเขาไม่เคยมองตัวร้ายคนนี้แบบเดิมอีกต่อไปแล้ว
ข้าไม่เข้าใจทั้งหมด แต่ข้าจะไปกับเจ้า
ในเมืองต้องห้ามเจ้าจะพบความจริงที่เปลี่ยนโลกได้ ในแผนที่ของโลกใบนี้มีบางจุดที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง ที่นั่นเราจะเริ่มใหม่จริงๆ และบางทีข้าจะได้เจอกับอดีตที่ข้าเองก็หลงลืมไป สองคนสองความทรงจำสองความเชื่อมุ่งหน้าไปยังบทต่อไปแห่งโชคชะตา
เมืองต้องห้ามไม่ต้อนรับผู้เปลี่ยนแปลง
เส้นทางแห่งความจริงเริ่มต้นที่เมืองต้องห้าม